สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง The Toylet แล้วก็เรื่องราวของอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับสำหรับวันนี้ที่เราจะหยิบยกมาพูดคุยกันเนี่ยเป็นเรื่องราวของเรือในยุคสงครามโลกครั้งที่สองนะครับซึ่งเนี่ยเธอมีชื่อเล่นว่าอินดี้นะครับไม่ใช่ว่ามีนิสัยอินดี้แต่อย่างไร แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็คือเรืออินเดียนาโปลิสนะครับ USS Indianapolis หรือว่ามีรหัสว่า ซี เอ สามสิบห้า นะครับมาดูเรื่องราวดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างบอกเลยว่าเขาเนี่ยรับภารกิจสำคัญด้วยในสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ สำหรับเรืออินเดียนาโปลิสนะครับหรือว่า USS Indianapolis CA สามสิบห้า เนี่ยเป็นเรือลาดตระเวนหนักลำที่สองในชั้นพอร์ตแลนด์ของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกานะครับชื่อเนี่ยมีที่มาจากการให้เกียรติเมือง Indianapolis รัฐอินเดียนานั่นเองสำหรับตัวเรือนะครับมีการสั่งต่อในวันที่ สิบสามกุมภาพันธ์
I visited Indianapolis
ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้าแล้วก็มีการวางกระดูกงูเนี่ยในวันที่ สามสิบ เอ็ดมีนาคม
It was the first Navy ship that I'd worked on board.
ปีหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นะครับ
I went on in nineteen forty-two.
การปล่อย เรือลงน้ำครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้นในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด
And I was on there until nineteen forty-five
แล้วก็ขึ้นระวางเรือครั้งแรกนะ ครับในวันที่
when the ship was sunk.
สิบห้า
I was a father patrolman,
พฤศจิกายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสองสำหรับเรือ
range finder operator at a
ยู เอส เอส Indianapolis นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาเคยเป็นเรือธง
battle station gave me a rain tide six the whole war.
ของพลเรือเอกเลมอนสปูแอนส์นะ ครับซึ่งในขณะนั้นเนี่ยเขาได้รับการแต่งตั้งให้เป็น
It was a Marine guard that carried the components of the,
ผู้บัญชาการกองเรือที่ห้า
the atomic bomb sat in a little boy
แห่งกองทัพ เรือสหรัฐนะครับในการทำการรบบริเวณมหาสมุทร แปซิฟิกกลางนะครับแล้วก็
at the um,
เรือยู
beach to the reach.
เอส เอส Indianapolis เนี่ย
Midnight
ได้เข้าร่วมกับหลากหลายภารกิจมากๆนะครับในการรบที่หมู่
watch damage control station. I had just got off watch
เกาะโซโลมอน ในห้วงปี
at midnight,
หนึ่งเก้าสี่สอง ถึงปี หนึ่งเก้าสี่สี่
and I went back aft
นะครับ จนกระทั่ง
and laid down because it was hot and
เนี่ยเขาถูกเรียก เข้าไปปรับปรุงอัปเกรดเพิ่มเติม
blowing everywhere.
เกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับ
I got off of watch at twelve. I go
ซึ่งใน ช่วงท้ายของ
down to the Marine department and I got my blanket.
สงครามโลกครั้งที่สองนะครับเรือ ยู เอส เอส Indianapolis เนี่ย
I didn't get my Kevlar life jacket.
ได้รับ ภารกิจสำคัญแล้ว
I don't need that.
ถือว่าเป็นภารกิจลับ ด้วยนะครับ
But on the night of July the thirtieth, just about fourteen minutes past midnight,
ในการที่จะให้ เขาเนี่ย ทำการขนส่งชิ้นส่วนของระเบิดปรมาณู
code red, stand by,
อย่าง Little Boy นะครับ
fire!
ซึ่งเป็น ระเบิดปรมาณูลูกแรกที่
And every two seconds he fires a torpedo. He fired
กองทัพสหรัฐอเมริกานะครับจัดให้กับ
six torpedoes.
จักรวรรดิญี่ปุ่น
I walked up and
โดยการ ถล่มลงที่เมืองฮิโรชิมานะครับโดยเรือ
we were on the forward to
ยูเอส เอส Indianapolis นะครับจะทำ หน้าที่ขนส่งชิ้นส่วนระเบิดปรมาณูเนี่ย
doors into the where great
จากฐานทัพในเพิร์ลฮาร์เบอร์นะครับไป
swirling
ส่งที่ฐานทัพของสหรัฐในเกาะทีเนียนนะ
catapult of flame came out. And I jumped up, and when I skidding, I got
ครับและหลังจากที่ปฏิบัติภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ครับ
my pants and shirt on.
ในขณะที่กำลังจะเดินทางกลับ สู่ฟิลิปปินส์
I was carrying my shoes.
เนี่ย ในวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ
And then the second torpedo hit.
ห้า นะครับ เวลาประมาณเลยเที่ยงคืนไป แล้วนะครับ
So I stood there for just
เรือ ยู เอส เอส Indianapolis เนี่ยก็ถูก
a few more minutes,
โจมตีโดย
and then the ship started to go over on the starboard side.
เรือดำน้ำญี่ปุ่น นั่นก็คือ เรือ ไอ ห้าสิบ แปดนะครับ
So I slid from the port side over to
ซึ่ง เรือยู เอส เอส Indianapolis เนี่ยถูกตอร์ปิโดไปสองลูกนะครับบริเวณส่วน
the starboard side and hit a hatch and tumbled off into the water, and that's where I wound up,
กลางของลำเรือแล้วก็ ส่วนหัวของลำ เรือนะครับ ทำให้เรือเนี่ยจมลงภายในเวลาเพียง
in the rail. I'm hanging onto that rail, looking off into the blackness of the night,
สิบสอง นาทีเท่านั้นซึ่งใน สิบ สองนาทีนั้นนะครับ ระหว่างที่อับปางเนี่ย
and literally thinking, Chris is in the black.
เรือ ยู เอส เอส Indianapolis นะครับพยายามที่จะส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือพยายามที่ส่งสัญญาณ
I was scared to death because I knew
แจ้งว่าเรือเนี่ยกำลังจะอับปางนะครับ
several thousand dollars wasted home, went to another ride and didn't have any food and
แต่ว่า ไม่มีเรือ ลำใดเลยในบริเวณ นั้นนะครับ ที่ได้ รับข้อความหรือว่ารับสัญญาณนั้นไปนะครับ สุดท้ายเรือก็จมลงไปพร้อมกับ
All of a sudden, I remember talking to the He said, I wish I could go for you,
ลูกเรือจำนวนสามร้อย คนจาก หนึ่งพัน พันหนึ่งร้อย เก้าสิบหกคนนะ ครับ ก็จะเหลือ อีกประมาณ
I can't.
เก้า ร้อยคนที่
I wish I could go with you too.
ลอยคอรอคอยความช่วยเหลือนะครับ
But you know who can.
และหลังจากนั้นสี่
Suggestion.
วันนะ ครับ หลังจาก
I said, on short breath,
ที่ลูกเรือลอยคอหรือว่า อาศัยอยู่บนเรือชูชีพ
better help
สี่ วันเนี่ยที่เรียกได้ว่าเรือบนเรือนะครับไม่มี อาหารและน้ำอยู่อีก
For me, I didn't have my life jacket.
แล้วนะครับ ลูกเรือเนี่ยต้องเรียนรู้การเอา
From twelve o'clock to about
ตัวรอดจากการ
five thirty or six o'clock in the morning,
ติดอยู่ กลางทะเลนะครับแต่ ด้วยอะไรหลาย
I would just have to swim by myself.
ๆ อย่างก็ดีไม่ว่าจะเป็นการโจมตีจากฉลามก็ดีนะครับ
And then, of course, there would be the sharks around us, and yes, they were all around us all the time.
พิษความเค็มจากน้ำทะเล ก็ดีรวมไปถึงอุณหภูมิ น้ำที่ต่ำเกิน ไปก็ดี
You wouldn't dare go such minutes till about
นะครับทำให้ลูกเรือจาก เก้าร้อย คน เนี่ย
twenty or thirty feet.
ในวันที่มีการค้นพบ
We
จากเครื่องบินลาดตระเวนอย่างพีวี
got them. Sharks would swim up.
หนึ่ง Ventura นะครับ
You'd watch them. You would see the fins coming in.
ก็ลูกเรือได้รับความช่วยเหลือและรอดชีวิตจริงๆเนี่ยอยู่ที่สามร้อยสิบเจ็ด
You could watch them. And they get up too close to you like that.
คน เท่านั้นเอง
Reach out and kick them.
ซึ่งในการจมครั้งนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการสูญ
They would feet together,
เสียครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของกองทัพเรือสหรัฐ
together, and jump, jump,
เลย
A lot of them
จากการจมของ เรือเพียงลำเดียวนะครับใน
would swim away from the group too,
ห้วงสงครามโลกครั้งที่ สองสุดท้ายนะครับ
because they were drinking the water and
เราจะมาดูเรื่องราวของข้อมูลทั่วไป
going crazy. And
เกี่ยวกับเรือ
they said,
ยู เอส เอส Indianapolis กันดีกว่า
see a ship out here, there's land out here.
เรือยู เอส เอส Indianapolis นะครับถูก
And they would take their life jackets off and start swimming off
จัดให้เป็นเรือลาด ตระเวนหนัก ใน ชั้นพอร์ตแลนด์นะครับมีระวางขับน้ำเนี่ยอ
out away from the, from the group.
ยู่ที่ประมาณหนึ่งหมื่นตัน
As soon as they get out about ten or fifteen feet,
ตัวเรือนะครับมีความยาว ตลอดลำเนี่ยอยู่ที่
bang, the shark would take them.
หนึ่งร้อย แปดสิบสี่
The worst part of it,
เมตร นะครับมีความ กว้างอยู่ที่ยี่สิบจุดหนึ่งสี่
a certain number of people decided to go around and everybody had to die, and,
เมตร แล้วก็ มีการกิน น้ำลึกเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดสองแปด
and in the long time drowned
เมตรหรือว่ากิน น้ำลึกสูงสุดเนี่ยก็อยู่ที่ เจ็ดจุดสาม เมตร ความเร็วเรือสูงสุดนะครับอยู่ที่ สามสิบสองจุดเจ็ด
They went over and come back like six weeks.
น็อต หรือว่าถ้าตีเป็น กิโลเมตรเนี่ย ก็อยู่ที่ราวๆประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
They did that
สำหรับอาวุธนะ ครับเขาก็จะมีปืนใหญ่ในขนาด
pretty fair play I saw.
แปด นิ้ว ห้าสิบห้า caliber นะครับจำนวน
And we saw
เก้า กระบอกแบ่งออกเป็นสามแท่นยิงแท่นยิงละสาม
heads popping up and down because we were waving and
กระบอกนะครับ อาวุธรองเนี่ยก็จะเป็นปืนใน ขนาดห้านิ้ว
splashing around everything.
ยี่สิบห้า caliber นะครับ
Finally, he sets a big goose down,
จำนวนห้ากระบอกด้วยกัน
and he runs the swells and the swells.
สำหรับปืนต่อต้านอากาศยานนะครับก็จะมีปืนโบฟอร์ดในขนาด
He picked up fifty-six boys.
สี่สิบ มิลลิเมตรจำนวนหกแท่น
They was rammed by the plane before
ยิง แท่นยิงละ สี่กระบอกนะครับ
they got a picked and swims over his head into the,
แล้วก็ มีปืนในขนาดยี่สิบ มิลลิเมตร
into the plane.
จำนวนอีกยี่สิบแท่นยิงด้วยกัน
We got over to the Mexican guys.
ขออภัยนะครับผิดพลาดนิด นึงมีปืนในขนาดยี่สิบมิลลิเมตรนะ
Everybody said, how many of you stand up, climb up those ladders up to the deck?
ครับอยู่ที่ สิบ เก้ากระบอก แล้วก็มีเครื่องบินน้ำสำหรับ
I said, I can't.
สนับสนุนการปฏิบัติ การเนี่ยอีก
I stood up.
สาม ลำด้วยกันนะครับ
Next
และนั่นคือเรื่องราวของเรือ ยู เอส เอส Indianapolis หรือว่า ซี เอ สามสิบห้า นะครับ ที่มีหลาย ๆ ท่านขอเข้ามาผมก็พยายามจัดให้นะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วครับ ถ้าหากมีข้อมูลใดขาดตกบกพร่องไปบ้างนะครับ ผมขออภัยไว้ณที่นี้เลย แล้วก็รบกวนผู้รู้นะครับ คอมเมนต์ด้านล่างให้ผมทีเกี่ยวกับข้อมูลที่อาจจะผิดพลาดไปบ้าง หรือว่าคอมเมนต์ข้อมูลเพิ่มเติมให้ก็ได้นะครับ เป็นเรียกได้ว่าเป็นข้อมูลสำหรับประกอบในคลิปเพิ่มเติมนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วครับ ผมขออนุญาตลากันไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะสวัสดีครับผม
Into the toilet as fast as